พุทธศาสนาเนี่ยสอนเรื่องการวางจิตในวาระสุดท้ายเอาไว้เลย ซึ่งเรามองว่าเป็นกระบวนการสำคัญด้วยซ้ำที่มันต้องเตรียมกันก่อนที่จะไปถึงภาวะสุดท้าย มีวิธีการหนึ่งที่จะดูแลเขาในช่วงสุดท้ายให้ดีที่สุดคือดูแลด้านจิตใจ 80% ผู้ป่วยระยะท้ายเป็นผู้สูงอายุ เรามองว่ากลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจได้ดีที่สุดก็คือลูกหลาน เราก็มองประเด็นไปที่ลูกหลานว่าลูกหลานน่าจะเข้ามามีบทบาทในการดูแลจิตใจผู้ป่วยในช่วงท้ายก็จับเอาเด็ก ในชมรมชายผ้าเหลือง ซึ่งเด็กส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสภาเด็กแล้วก็เยาวชนเทศบาลตำบลห้วยยอดซึ่งมาทำงานกับชมรมเรามองว่าเด็กกลุ่มนี้มีศักยภาพพอที่จะลงไปทำงานในพื้นที่ แล้วก็ลงไปทำกระบวนการที่เราพยายามที่อยากจะสร้างขึ้นก็คือการเข้าไปดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วย มันไม่ใช่ความกตัญญูที่มาจากหนังสือ หรือความกตัญญูที่มาจากการที่พระสอน แต่มันเป็นความกตัญญูที่เขาสัมผัสได้จากการลงไปในพื้นที่ เพราะว่าในกรณีที่เราลงพื้นที่เนี่ยเราก็พยายามจะสอน แล้วก็สอดแทรกหลักธรรมให้กับเด็กๆอยู่ตลอดเวลาโดยที่เขาไม่รู้สึกอึดอัดว่าเรากำลังเทศน์หรือกำลังสอนเขาอยู่แต่ว่าการที่เราพาเด็กลงไปในพื้นที่เนี่ยเพื่อให้เขาไปเรียนรู้หลักธรรม เรื่องความกตัญญูเลยเป็นหลักเลย อันนี้เราบอกว่าอย่างที่บอกว่า วันนี้เรามาเยี่ยมคุณยายนะ คุณยายเนี่ยไม่ได้เป็นญาติของเรานะแต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสในฐานะจิตอาสาเราก็มาเยี่ยม แต่วันหนึ่งถ้าคุณยายเราป่วย คุณตาเราป่วย เราก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกความเป็นหลานก็คือการแสดงความกตัญญูต่อท่านก็ด้วยการดูแลท่านอันนี้เราเป็นการสิ่งที่เราสอนอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังกับเด็กๆเราอยู่ตลอดเวลา ชุมชนเราเป็นชุมชนชาวจีน ซึ่งแน่นอนถ้าพูดเรื่องความตาย พูดเรื่องความป่วยไข้เนี่ยเขาไม่อยากได้ยินเพราะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากจะฟังเป็นเรื่องอัปมงคล แต่ว่า เราก็เลยมาทบทวนแล้วก็คิดว่าทำยังไงให้เรื่องเหล่านี้มันเข้าไปสู่ครอบครัวเขาหรือเข้าไปสู่ความรู้สึกของเขาได้โดยที่เราไม่ต้องพูด ก็เลยออกแบบรูปแบบการเยี่ยมบ้านเป็นกิจกรรมขึ้นมาพาเด็กเข้ามา เมื่อก่อนเนี่ยเราไปเยี่ยมนะเราก็เกิดคำถามเหมือนกันว่า เขาอะยังไม่เสียชีวิตเลย ยังไม่ได้ป่วยหนักขนาดที่พระต้องมาหรือพระมาทำอะไร แม้แต่ในโรงพยาบาลเองที่เราเริ่มใหม่ๆกับโรงพยาบาลห้วยยอดที่เราเริ่มไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ย หลายครอบครัวหลายผู้ป่วยหลายคนก็ไม่เข้าใจ ว่าพระมาทำอะไร ก็เป็นความท้าทายหนึ่งที่เราพยายามที่อยากปรับ เราเรียกว่าเป็นการปรับมุมมองใหม่ของสังคมให้เห็นว่าพระสงฆ์เนี่ยมาเนี่ยนอกจากว่ามาทำพิธีกรรมแล้วยังมาเรื่องของการให้ธรรมะ เรื่องของการดูแลจิตใจในช่วงที่ป่วยไม่ว่าจะเป็นป่วยระยะท้ายหรือว่าป่วยช่วงที่เรากำลังประสบอุบัติเหตุก็ดีเพราะว่าเมื่อคนเราเนี่ยเมื่อป่วยเนี่ยแน่นอนว่าต้องการกำลังใจพระก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังใจพอระยะเวลามันผ่านมาด้วย การทำงานของเราที่มันต่อเนื่องด้วยเด็กๆที่มาอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเขาที่เขาได้ไปสัมผัสมันกลายเป็นว่าเขามีคำตอบจากการเห็นกิจกรรมต่างๆที่เราทำขึ้นกระบวนการที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายเราอยู่ที่เด็กแล้วก็เยาวชนเพราะเราต้องการให้เขาเนี่ยมาผลักดันชุมชน เหมือนผู้ใหญ่เนี่ยพอเราบอกว่าเราคุยกันเรื่องของความตายเนี่ยซึ่งเขาเข้าใจว่าความตายเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเพราะเขาอายุเยอะแล้วแต่เราพูดกับเด็กเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวความตายมันจะเกิดขึ้นเด็กเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว ความป่วยไข้เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่เขาอาจจะไม่ได้นึกเลยด้วยซ้ำในแต่ละวันหรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาไม่นึกเรื่องพวกนี้เลยแต่ว่าเรามองว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากให้เด็กมาสัมผัสเรื่องพวกนี้ด้วยส่วนหนึ่งก็คือเตรียมความพร้อมของเขากระบวนการพุทธศาสนาเนี่ยเป็นกระบวนการเดียวกับระบบสาธารณสุขคือการเตรียมความพร้อมไม่ใช่กระบวนการที่จะมาเยียวยา ศาสนาไม่ได้มีไว้สำหรับเยียวยาแต่มีไว้ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นแม้แต่ความทุกข์ก็เหมือนกันพระเจ้าบอกว่าเราต้องมาเรียนรู้ศาสนาเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเราก็พาเด็กของเรามาทำกิจกรรมมาเรียนรู้กิจกรรมเพื่อป้องกันเขาไม่ให้เขาตกอยู่ในสภาวะที่เมื่อไหร่ที่คนในครอบครัวเสียชีวิตคนในครอบครัวป่วยเนี่ยให้เขารู้จักที่จะจัดการกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของเราเลยแต่ว่าระยะยาวอย่างที่บอกว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชุมชนของเราให้มีความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพส่วนหนึ่งมีความเข้าใจในการใช้ชีวิตส่วนหนึ่งแล้วก็ให้สามารถต่อสู้กับโรคภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นสองก็คืออยากให้เด็กเนี่ยก็เติบโตมาด้วยบริบทที่มีความเกื้อกูล เห็นความเกื้อกูลของผู้สูงอายุเห็นความเกื้อกูลของผู้ใหญ่แล้วเขาก็เติบโตขึ้นมาสู่บทบาทนั้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความสำคัญแล้วก็เป็นเป้าหมายของเราเลย